เอาละครับ วันนี้เรามีภารกิจกัน นั่นก็คือการถอดรหัสปริศนาของเรขาคณิตวงกลม เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าจะต้องใช้อะไรบ้างในการไขความลับนี้
พอเห็นโจทย์ในครั้งแรกโหอาจจะดูซับซ้อนใช่ไหมครับ แต่เชื่อเลยครับว่าพอจบตอนนี้ไป เราจะมีกุญแจเด็ด ๆ ที่จะแก้โจทย์ข้อนี้ได้แบบสบายๆเลย คืออย่างนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปถอดรหัสอะไรได้เนี่ย เราก็ต้องเข้าใจภาษาของมันก่อน ถูกไหมครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่คำศัพท์พื้นฐานแค่ สามคำเท่านั้นเอง นี่แหละครับ ตัวอักษรของรหัสลับเรขาคณิตของเรา
คำแรกเลย มุมที่จุดศูนย์กลางครับ อันนี้ก็ตามชื่อเลย ตรงไปตรงมามากๆ ก็คือจุดยอดของมุมเนี่ย มันจะไปอยู่ตรง center ของวงกลม พอดีเป๊ะเลยครับ
โอเค คำที่ สอง คือ มุมในส่วนโค้งครับ อันนี้จะต่างจากเมื่อกี้นะครับ ที่น่าสนใจก็คือจุดยอดของมุมเนี่ย แทนที่จะอยู่ตรงกลาง มันกลับไปอยู่บนเส้นรอบวง คืออยู่บนขอบของวงกลมเลย และสุดท้ายคำว่าคอร์ดครับ คอร์ดนี่ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยอ่ะ มันก็คือเส้นตรงธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ ที่ลากจากจุดหนึ่งบนขอบวงกลม ไปยังอีกจุดหนึ่งบนขอบวงกลม แค่นั้นเอง
เอาละครับ พอเรารู้ศัพท์แล้ว ทีนี้มาถึงกุญแจดอกแรกกันเลยดีกว่า กุญแจดอกนี้เนี่ย ขอบอกเลยว่า ทรงพลังสุดๆครับ ขนาดที่ว่าคนสอนดั้งเดิมเขาให้คะแนนความสำคัญไว้ที่ระดับ ห้า ดาวเลยนะ
ความลับที่ว่าก็คือ มุมในครึ่งวงกลมจะมีขนาด เก้าสิบ องศาเสมอครับจำประโยคนี้ไว้ให้ดีเลยนะครับ เพราะนี่แหละคือตัวเปลี่ยนเกมของจริงสำหรับการไขปริศนาวงกลมเลย มันทำงานยังไงเนี่ยล่ะครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เราลากเส้นผ่านศูนย์กลางผ่ากลางวงกลมไปเลย จากนั้นก็จิ้มจุดไหนก็ได้บนเส้นรอบวง แล้วก็ลากเส้นจากปลายทั้งสองข้างของเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยไปหาจุดนั้นปุ๊บ เราก็จะได้รูปสามเหลี่ยมขึ้นมา และนี่คือความเจ๋งของมันครับ มุมที่ยอดของสามเหลี่ยม มุมที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ย มันจะเป็นมุมฉาก เก้าสิบ องศาเป๊ะๆเสมอเลยครับ ไม่ว่าเราจะเลือกจิ้มจุดบนเส้นรอบวงตรงไหนก็ตาม มันจะเป็น เก้าสิบ องศาเสมอ มาต่อกันที่กุญแจดอกที่ สอง ครับ กุญแจดอกนี้จะมาเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างมุม สอง แบบที่เราเพิ่งรู้จักกันไปเมื่อกี้ ก็คือมุมที่จุดศูนย์กลางกับมุมในส่วนโค้งนั่นเอง ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าเรามีมุม สอง มุมที่มันตั้งอยู่บนส่วนโค้งเดียวกัน หรือพูดง่ายๆคือมันมีฐานเดียวกันเนี่ย กฎก็คือ มุมที่จุดศูนย์กลางจะใหญ่เป็น สอง เท่าของมุมที่ขอบวงกลมเสมอเลยครับ ถ้ามุมที่ขอบเป็น x มุมที่ศูนย์กลางก็จะเป็น สองเอ็กซ์ ง่ายๆ แบบนี้เลย มาถึงกุญแจดอกสุดท้ายกันแล้วครับ และถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีแค่มุมเดียวล่ะ แต่มีมุมหลาย ๆ มุมเลย ที่จุดยอดมันอยู่บนขอบวงกลมเหมือนกันหมด แล้วมันจะเป็นยังไง ง่ายนิดเดียวเลยครับ ให้เรานึกภาพว่ามุมพวกนี้เนี่ยเป็นเหมือนเพื่อนร่วมทีมกันครับ ถ้าพวกมันมีฐานหรือว่าเกิดจากจุด สอง จุดเดียวกันบนขอบวงกลม ไม่ว่าจะสร้างมุมขึ้นมากี่มุมก็ตาม มุมทุกมุมจะมีขนาดเท่ากันเป๊ะๆเลยครับ เหมือนเป็นทีมเดียวกันก็ต้องเหมือนกัน
โอเค ตอนนี้ในมือของเรามีกุญแจครบทั้ง สาม ดอกแล้วนะครับ ได้เวลากลับไปที่ภารกิจตั้งต้นของเรา แล้วก็ไปถอดรหัสปริศนานั่นกันเลย
ยังจำโจทย์ข้อนี้กันได้ไหมครับ โจทย์ที่ตอนแรกดูน่าปวดหัว ตอนนี้เรามีเครื่องมือพร้อมแล้ว งั้นเรามาลุยกันทีละ step เลยครับ ขั้นตอนแรกสุดเลย มองปุ๊บเห็นปั๊บเลยใช่ไหมครับว่ามีสามเหลี่ยมรูปหนึ่งที่ฐานของมันคือเส้นผ่านศูนย์กลางพอดีเป๊ะ ซึ่งแบบนี้ก็เข้าล็อกกุญแจดอกแรกของเราเลย ความลับ เก้าสิบ องศาของครึ่งวงกลม ดังนั้นเราก็ใส่ไปได้เลยครับว่า มุมตรงข้ามเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยคือมุมฉาก เก้าสิบ องศาแน่นอน
ต่อไปครับ เรามาใช้กุญแจดอกที่ สอง กัน กฎแห่งอำนาจของจุดศูนย์กลาง ลองมองไปที่มุม ร้อย องศาที่จุดศูนย์กลางสิครับ แล้วสังเกตดีๆ จะเห็นว่ามันรองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกับมุมหนึ่งในสามเหลี่ยมของเราเป๊ะๆเลย นั่นไงครับ ตามกฎแล้ว มุมที่ขอบก็ต้องเป็นครึ่งหนึ่งของมุมที่ศูนย์กลางเสมอ เพราะฉะนั้นมุมนี้ก็คือ ร้อย หาร สอง ได้ ห้าสิบ องศานั่นเองครับ
โอ้โห สุดยอดเลยครับ ตอนนี้ในสามเหลี่ยมของเราเนี่ย เรารู้ค่ามุมไปแล้วตั้ง สอง มุม มุมแรกคือมุมฉาก เก้าสิบ องศา มุมที่ สอง คือมุมที่เราเพิ่งหามาสดๆ ร้อนๆเลย ห้าสิบ องศา แล้วเราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่า มุมภายในสามเหลี่ยมเนี่ย รวมกันยังไงก็ต้องได้ ร้อยแปดสิบ องศา โอ้โห แบบนี้ก็แทบจะแก้สมการได้แล้วสิครับ ใช่เลยครับ วิธีคิดก็ง่ายนิดเดียว แค่เอา ร้อยแปดสิบ มาตั้ง แล้วก็ลบออกด้วยมุม สอง มุมที่เรารู้ค่าแล้ว คือลบ เก้าสิบ แล้วก็ลบอีก ห้าสิบ คำตอบสุดท้ายที่ได้ก็คือ x เท่ากับ สี่สิบ องศานั่นเองครับ เป็นไงครับ แค่เรามีกุญแจ สาม ดอกนี้ในมือ รหัสที่เคยดูยากๆ ก็ถูกถอดออกมาได้สำเร็จเรียบร้อย
และนี่ก็คือกฎพื้นฐาน สาม ข้อนะครับที่เป็นเหมือนรากฐานสำคัญเลยในการแก้ปัญหาเรขาคณิตเกี่ยวกับวงกลมอีกมากมายมหาศาล ซึ่งมันก็ชวนให้คิดต่อเหมือนกันนะครับว่า พอเรารู้รหัสพื้นฐานนี้แล้ว มันจะมีปริศนาเรขาคณิตอะไรอีกบ้าง ที่รอให้เราไปปลดล็อกด้วยความเข้าใจนี้